ขวดขวดขวดหน่อยตำแตงน่ากิน
สามถ้วยบ่
คั่วกบคั่วกบมันเข่าเที่ยง
จังไรนะ
เออ เอาลงค้านเอาได้อพี่น้องต้นมะพริกกันน้อยๆโอ้ย จะไปเฮ็ดจังได จะไปเฮ็ดจังไดดอกเจ้าของสวนนี่แม่ปลูกมะพริกจังไดจังต้นเตี้ยแท้ <laughs> นอนเก็บ มาถ้าเก็บก็นอนเก็บเด้อพี่น้องเอ้ยต้นมะพริก ต้นน้อยให้
มาเบิ่งลูกน้องแต่ละคนเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่จอมหยุด
<laughs> จอม จอมหยุดค้านในป่าบักพริกเนาะ
มันบ่พอเด้มันรอ
เฮ้ย
เสียงฟ้าก็ฮ้องกระตดให้กันดม
ค้านเก็บเอาเด้อบักพริกสวนนี่
ตกตกกระตกใส่ตา
เตี้ยอะไรก็ได้ <laughs> ต้นบักพริกต้นเตี้ยเตี้ยนี่ได้ค้านเก็บเอาพี่น้องมั้ง บักพริกนี่มาต้นเตี้ยแท้ เพราะว่าปลูกบักพริกสูงๆกับปลูกบ่เป็นน้ำเพิ่นบ่นอ
แม่แต่ว่างวันหนา
ต้นเตี้ยๆมึงแหน่ต้นซ้ำนี่มันค่อยนั่งได้พี่น้องล่ะ <laughs> โอ้ย ก็ได้นั่งเก็บกับปวดขาเด้อบาดนี่เด้อ ต่อไปก็สินอนเก็บ
ต่อไปก็สิไปยืดใส่ท้องแดงได้บาด
ไปไปขึ้นกินข้าวแล้วพี่น้อง มื้อนี้ต้องมีลมเด้อมื้อนี้ ต้องมีลมเป็นของตัวเองหมดสุคนเลยจ้ะ บ่มีลมบ่ได้เด้อ มื้อนี้ <laughs> ฮ้อนคักฮ้อนเลย พี่น้องเอ้ย ได้บ่ถึงอันนี้ซ้ำ กินที่เขาละ ได้บ่ถึงถุง ได้บ่พอถุงกิน กินกินข้าว ที่แดดหลายพี่น้อง บ่ได้ซ้ำกัน ทำอะไรอะคะ นี่ยังไงนี่
ทำของหวานจ้ะ
โอ้ยทำของหวานมันมีของหวานมีเมนูของหวาน
น้ำมันคือน้ำจะเปียก
อืมข้าวโพด
นมได้ไหม
ข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดพี่หน่อยทำของหวาน
เนาะ
อันนี้ตำยังคะ
ตำมะพริกค่ะตำมะแตงจ้ะ
ตำแตงอ๋อสิตำแตง
ตำส้มแตง โอ้ยแม่ละป้ายมือยังไม่ได้ออกเขาเขียนให้ ผ่านเนี่ยเขาไป
กำลังเห็ดยังกินตำบักแตงพี่น้อง
เพราะว่านี่
ตำบักแตงตำบักแตง กับของหวาน ของหวาน ของหวานใส่หยังแน่ล่ะนี่ โอ้โอ้ว่าแล้วข้าวโพดใส่ข้าวซองอ๋อ กับของแซ่บเนาะ
ข้าวละซองห้า
สองข้าวละสอง
ลูกเขาบอกเจ็ดสองไหม
เรียงล่ะ โอ้
มากินน้ำสักก่อนไอ้
รักหรือบ่ กินข้าว กำลังสิได้กินข้าว อู้ อะไรนี่
ว่ากบ
คั่วกบอืมผล
ไอ้มากินน้ำซะก่อน
คั่วกบของแท้ของแท้ โอ้แสดงว่าหิวข้าวแห้งนั่นน่ะ <laughs> พูดดิ สดน้ำอยู่บ่ยะนี่ มันเป็นแนวสดน้ำอยู่บ่ขัวเด้บ่แม่นแกง
สามถุงบ่สามถ้วยบ่
คั่วกบคั่วกบมันข้าวเที่ยง บ่ายโมงกำลังได้กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง กินข้าวกินข้าว อันนี้ก็ของหวานนะ อู้ของหวานเพิ่นไหม แต่แซ่บแท้ แต่เสียงยังเป็นเสียงหยังละบาด เด็กน้อย เด็กน้อยก็มีเด้อพี่น้อง
บ่อันผ้าแพรเห็นไหม ผ้าแพรเห็นไหม
แล้วตำบักหุ่งเอ้ยไปเบิ่งตำบักแตง ทางนี้แต่ตำบักแตงบู๊พุ่นน่ะ ตัวตัวตัว อ่ะ โคกก็ได้ <laughs> โคกกับบ่เกิง โอ้ตำมะแตงตำมะแตงเออโอ้นี่ทาตำทาตำก็แซ่บแล้ว
เสียบตาทาต่ำผุดเด้อค่ะ ตาต่ำก็เสียบ
แล้วบ้านเฮาอยู่บ้านๆกินง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง นี่แหละของแซ่บบ้านเฮาล่ะนี่ แซ่บตะพุแซ่บมาตะพุตำพุ่นติ
เสียบทอดตาทาต่ำ
อืม แซ่บแล้วไป ห่วยมาวางใส่
คือผสมผสม
เอ้ามาบักขามมันบ่ทันได้นั่นบ่บักขามบ่ทันแตกบ่ขามเปียก อืม ขามเปียกบ่ทันแตกอืม
สี่ยังไงกันมาทาบ่เป็นเค็ม
อืม
เขาพอดีเลย
ปลาแหลกปลาแหลกลงไป อืมนั่นล่ะแนวแซ่บตัวตัว
ถ้าแม่นซุ่มนั้นมากินกะสิว่า
อืมสีสัน เออ
บ่พอผงชูรส
เออแม่นอยู่นะผู้เพิ่นมัก ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเพิ่นว่าเนาะ อู้ กำลังสิได้กินข้าว บูบัวโลด ขวดขวดขวดมา โอ้ยของแท้ของแท้ไป ตำแตงน่ากิน
มาลาแป๊บก็กินน้ำไหมเวลาแม่
คั่วกบคั่วกบนี่พี่น้อง
บ่เอามาหรือบ่
อืม คั่วกบไหม ตาผักค่ะกินตาผัก
น้ำนะจาน อันนี้ใส่ของหวาน
อืม อืมอืม
น่าเหมือนที่เขา
ตำบักพริกค่ะ
มันมีอยู่จิบนึงนี่
ลูกค้าถึงตำบักพริกบู๊สดน้ำไม่ดีอ่ะ
เขาเจ้า
อืมแซ่บอ่ะ บู๊สดน้ำอ่ะ อืม ก็ตื่นตำบักพริก
มาดีละบา พญาปีกันเลย พญาไม่ปีกตกเตียง
บ่ตก
เอาดอกหงมาได้ไหน
อยู่อันนี้อยู่
นัดดูก็น่าลืมเด้
มา บุ้ยโอ้ย โอ้ยก็เผ็ดอ่ะ
มาปวดยินได้บ่ เห็นมันหลายด้วย
อันอีลิ้นอีลิ้นนี่มันไม่เป็นหยังจะเป็นน้ำเป็นสู้คนเดี๋ยวหน่อย
อายุ เวทมนต์ แล้วน้ำจะมาพร้อมสมองน้ำอย่างว่าสวน
อืม
เวทมนต์แห่งค่ะ เจ๊ถิ่นบ่น้ำ
มาเบิ่งที่บ้านข่อยกินของหวาน
เท่าเนาะให้จังได
ของหวานกับข้าวเด้อบ้านหมู่ข่อยกินจั่งซี้
จังไงหนาเนาะ เท่าแล้วเนาะ
อืมอ๋อแซ่บเด้อล่ะ
จังไงหนาบอกบ่ม้วนข้าวเหนียว
เขาสิบ่งบอกว่าเฮาเฒ่าแล้วแหม
ก็เถ่าเด้อ
อืมโอ้ทางนี้บ่เฒ่าแม่นบ่โอเค
กินบักมัวกับข้าวก็เริ่มเท่า
ได้ยินเสียงกลองกันนี่อยู่
เอ้
แล้ว
เด้
ยคักเด้อ
เฒ่าแตหนาใจบ่เฒ่าเลยเดีย
กินบักม่วกับข้าวกัน
อืม มีของหวานเด้อบาดโอ้ยตอนนั้นข้าวละซองเพิ่นงามเนาะใส่อันนี้คือกันเลย
หนวดเข้าก็สอนดอกเพิ่นเนาะพอข่อยมาเจ้าเลย
เจ้าจะใส่เขาหลายเรื่องบ่หวานไหม
เจ้มันบ่หวานบ่
มันสิเดินก็เดินทางไกลแม่
โอ้
หนวดเข้าก็โกนดอกเบิดแม่
ใส่หลายโพดมันบ่หวาน
อืมข้าวกับข้าวละเอ้ยกับข้าวละซองหั่นเออเส้นตอนข้าวละซองโตเพิ่นงามงามเนาะแข็งๆดีโอ้คักแท้เด้อ
อืม
เจ้าบาทของเงินเจ้าบาท
แซ่บยื่นนะ
แล้วลงแล้วมีคนมีขนมเป็นของตัวเองสู่คนเด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ยบ่ไหว
เช็ดน้ำตารวยรวยไม่ทันบ่ได้กินไหล
เครียด เครียดบ่บาดนี่
เราบ่นี่ตัวจะทำอยู่ว่ากูกินแล้วบัดนี้
บรรยากาศช่วงบ่ายเด้อพี่น้อง
เออกูเราบ่ได้กินหลายคำ
เวลาเครียดเตี้ย
ลูกเต้าเขาบ่ได้กินบักเป็ด
เออ ละช่วงบ่ายต้องแบบนี้ละจ้ะอากาศร้อนพี่น้อง
เนาะลำเอ้ยกูก็บ่เจ็บบ่แล้วบักพี่กูก็สินอนเบิ่งโลดแล้วอยู่นี่มีแต่จงไว้ลูกชายแม่กูละเงิดหลาย
ย่านลูกชายบ่ได้กินเนาะ
เออก็จะไปกินข้าวเจ้าห้องท้องซื่อๆเออ
อ
ผู้เจ้าขอืงสวนก็ไปน้ำเขาออดหลอดแต่สิโยกหมอนนี้
มซ้ำบ่ทันเก็บฮะนี่ อืม
เฮาก็บ่ทันได้เก็บอันเดียวค่ะไป
จากเขาเลย
โอ
เก็บอันนั้น้แล้วนี่
ยเนาะยังอยู่ซ้ำเก่าอยู่บักพริก
กินอาหารว่าได้ครบหาโมง
แม่มกับนวลได้มานี่ดูแล้วล่ะมื้ออื่นกูว่านี่
จำสิเที่ยงกูแล้ว
<laughs> อี
เออเลยเลยเนาะ ข้าวเก็บมันยังกุละปองเด้อกันกุละปอง เขาสิได้เขาก็สิเขาสิข้าวสวยน้ำบอลละหัน
บ่ <laughs> จอยว่าจอยว่าไปกินข้าวสวยน้ำเด้อ
ตบแมงวันไปน้ำดู เดี๋ยวถึงพอสวยอยู่ที่เรา
เก็บพริกหน่อยเออพริก พริกเดือด เออเออเออ ค่ะ ก็เต็มกระแป๋งก็สิเฮียแท้ <laughs> บ่เต็มกระแป๋งก็สิเฮียละแม่ เก็บสองรอบที่นี่
คือมาปลูกให้หยัง ผู้ใดให้ใช่มาปลูก แม่มาใส่มาเสียเงินซื้อมาแล้วเด้อ
ได้แค่นี้แล้วมัน ได้แค่ถุงเดียว มือละถุง
บ่ได้สองก็ได้สอง
มือละถุงผู้ขานี่
นั่น
ผู้ขามือละถุงทะละ
สองก็ได้สอง หรือเอาอย่างเดียว
โอ้ใหญ่เกะ ว่าบ่อยากเก็บได้รอบได้มั้ย
แล้วซ้ำนี่ก็อยู่ได้มันได้ เนาะ
คำมืดจืดตาแล้ว คำมืดจืดตาบู๊มื้อนี้ฮ้อนจนว่าคำนี่หลีเนาะ
อืม
อู้ยพี่น้องเอ้ย
จอยเงี้ยหรอบ่
แดดเด้ เนี่ยจังไดบอกว่าไปหวดสวนบ่ได้ไปซ้ำ